ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมวิกบอลเรียช่อง Thailandboss Channel ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมไปไหนมา เอิ่มผมติดเกมมากเลย แล้วก็หนีไปวาดรูปนะครับ ซึ่งก็ก็ใช้ได้แหละ แล้วก็การบ้านก็โคตรเยอะเลย เลยไม่มีเวลาอ่านเลย แต่ว่าตอนนี้ผมก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ผมจะพยายามอัดคลิปให้ได้เยอะๆนะครับ เอ่อ แล้วก็เชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ โอเค เชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับ เอาให้ผ่านไหม
เอาไม่รู้มันยากปะล่ะ
ไม่รู้ว่ามันต้องทำเวลาให้ได้ถึงหกร้อยวิอ่ะ
เหี้ยอะไรอุ้ยอ่ะ
ทำไมรีบโหลดจังอะไอ้ปุ่มกระโดด
เอากุญแจไปเลยละ
ไป speedrun คน
ปั๊บปั๊บ
กรีดเฮ้ยสกีด
pattern เดิมปะ
มันมาบ่อยนะใช่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยอาย
กูไม่รู้น่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อโดนกัดตูด
โอ้มองหน้าเลย
เออมาบ่อยแท้
เสียงเป็ดจากไหนวะเฮ้ยแอมบูชเหี้ยแหละ
กูเปิดประตูตู้ไม่ได้อีกแล้ว
เข้าตู้โอ้โหมีไฮไหมเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยสกีดอยู่ไหนกูโดนโอ้กูโดนกัด
โอ้ยเฮียโดนกัด
เฮ้ยรีบปิดดิ
มีหายปะไปละไปละ
ไปแล้วไปแล้ว ไม่มีเฮีย
อู้กัดเจ็บอยู่นะ
หมาแต่ประตูแรกๆเลยอ่ะ
กูอยู่ในตู้มันมองไม่เห็นตะกี้เลยอะโอ้ยอยู่ไหนวะ
ไปประตูข้างๆประตูอะเก้าไปเช็ค
เฮ้ยแม่งแม่งมาโดยที่ไม่มีเสียงปี๊ดด้วย
ระวัง
อ๋ออ๋อกูมีปัญหากับมือตัวเองเนี่ยกูเปิดลิ้นชักไม่ค่อยได้เลยไอ้เหี้ย
ไหนกุญแจ
อยู่ลิ้นชักอันล่างอ่ะกูเปิดไม่ได้ เฮ้ย ออบบี้
ห้องนี้เลย นี่ไง อ๋อ โอเค กูเก็ตแล้ว
แรก
ระวัง ระวังซีกด้วย
เอามันดิ
เฮ้ยซีกมา
น่ากลัวมาก ปิ๊กมาแล้ว
โอ้โหสกีด
เอ้ยกูก็มา
เฮ้ย
โมเดลมันทะลุกำแพงอะกูเกลียดว่ะ
เฮ้ย ไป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 โอ้ย ออกบีโหมด
อ้าวอ้าวตาย
เหยียบเบสเตอร์ตาย เอ้ย มาบ่อยจังวะ ไหน
ออบบี้โหมด
ไม่ เฮ้ย
เออซีกมาแล้วปุ่มกระโดดกูมันทำงานยังอ่ะ
ขี่จะตายเลยเหรอ
ไม่มันไม่ instant kill นะถ้าเดินเหยียบเฉยๆผ่านน่าจะไม่ตายแต่เจ็บอ่ะ
อืม เฮ้ย มาแล้ว
น่ากลัวจังกูเล่นกากอย่างไรอ่ะ
ประตูมันอยู่ไหน อ๋อ น่าจะเหมือนไอ้นั่นมั้ง
ไปแล้ว
มันจะมีหลุมอยู่ข้างล่างอะ ให้เรากระโดดลงไป
ว่ามันกระโดดได้ปกติหรอกูกดกระโดดไหม
กูเชื่อใจดีไหมเนี่ย
มันเป็นสีแดง
ไม่ไปดีกว่า นี่มาแล้ว
มองไม่เห็นเฮียเลยเห็นท้องฟ้า
ห้อง
แม่ไปละ
กู กูแอบก่อนดีกว่า
กูเกลียดสคริปต์โมเดลมันจมดินได้อะไม่ทะลุกำแพงอะมึงมองหน้ามันหาไม่เจอ
ไป ลงแล้ว สู่สิบสาม
สีสีเหรอ
ไม่รู้จะมีดูเปล่า
มีอ่ะ
โหอาย โอ๊ตส่งมาทำไมเนี่ย
เอ้ย
ตื่น ตื่นจากการหลับไหล
จริงเหรออ๋ออ๋อ
เออ ไม่มีไฮ ก็ ก็ดีแหละ
แต่มันมีสคริปต์ในตู้ไงโอ้
โอ้โห
รัดหน้าตาเหมือนเดิมอ่ะแต่แบบไอ้ดำๆแม่งเป็นกลมๆอ่ะตายโอ้โหสามห้องติดเลยเหรอมึงเปิดประตูแล้วมันก็ยังอยู่นะ
โอ้ย
Hello guys.
โอ้ยส่งมาทำไมเนี่ย
ส่งปลาปลากระเป้ามา
โอ้ย
เฮ้ย ไปแจ็คโมเดลเดิมปะ
เนี่ย โมเดลเดิม อ๋ออยู่นี่
เออเคลียร์เลย
เฮ้ยรัด โอ้โหแย่แล้ว
มาลองเคลียร์กล่องดิ
โอ้ย
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ตกไม่เป็นไรใช่ไหม เฮ้ยไม่เป็นไร มั่ว หนีได้ปะ เฮ้ยได้ปะ
สีเหลือง
ไม่
โอ้ยเฮียกูเบื่อออฟวี่เนี่ย ปีรันเนอร์
ไม่มี ไม่มี figure ไหน figure กูอะ
ไม่รู้นู่นไง ห้องห้องต่อไปเปล่า อันนี้คือ figure มึงเหรอ
นี่ห้อง นี่ห้องสมุดนะ
โอ้ยออบบี้ เข้าไปหมดเลยอะ
โอ้ยเหยียบตีจะตายเฮ้ย
ไม่ตายปะ กูเหยียบมันแค่ประมาณสองสามวิก่อนกูตาย
อ๋อ อ๋อปีโมเอ้ย
เออ บูม
โอเล่นโอเล่นใหม่เลยโอ้โห
ออบบี้
ดักโคบ็อกเซอร์ตัวอะไร
ไม่รู้
เอ๊ะเอ๊ะ
เอา
เอาโอ้โหเอากูเลย
ราชาโรบอก
กูกลัวแล้ว ราชาโรบอกมาไอ้อะไรน่ะ nothing happen นี่เกฟเหรอ
เหี้ยเหรอ เนี่ย
โอ้ยแย่แล้วราชาโรบอกมา
I'm coming for you!
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
ทำไมมันแกมมาจังอะ
ตื่นแล้ว
โอ้ย ราชาโรบอกมา ตัวเหี้ยอะไรอะ
ราชาโล
อ๋อ
ราชาโลโอ้โห
ราชาโรบอกเดี๋ยวคอมโบกับรัฐ
โอ้โห้
โอ ความนี่
มูมูราสกิ เฮ้ยไอห้องสุดท้ายแล้วนี่
รู้จากที่อะไรก่อน
นี่อะไรเนี่ย กูต้องรีบไปแล้วเนี่ยเหลืออีกหนึ่งนาที
ราชาโรบอก
เอาให้กูเลือกเหรอไม่ เหลืออีกหนึ่งนาทีราชาเราบอกมาแล้วโอ้โห
โอ้ยนีโอนีโอ
โอ้โห แล้วฟิกเกอร์นี่เหรอ เฮ้ย
เออ
พ่อมึง โอ้แย่แล้วราชาเราบอก
แย่แล้ว
เฮ้ยแล้วบันไดอยู่ไหนอะ
โดนรายการเราบอกแน่
โอ้ยไม่เอา
ซอมบี้ incoming แล้ว มีอะตอมิกซามูไรน่ะ
เอ้ย อย่านะ
มึงไม่รอโลก
โอ้มันจะรุมกัดกูแล้ว
มันมาตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
มันอีมันมาหลายตัวเลยกูเห็นอยู่เชี่ยแหละมันตื่นแล้ว <laughs> มันตื่นแล้ว
เฮ้ยรอให้มันตกดิ
นีโอ กูจะลอง
มันแหลกจัง
เอ้ยแต่มันอยู่ข้างล่างนะ
มันมาแล้ว
โอเคกูจริงด้วย เอ้ยมันติดมันติดกล่องโง่มันโง่
หนีแล้วมันมันวิ่งเร็วนะอ๋อมันตก
stupid กู stupid
ปุ๊บ
เอาทุกคนมีคนเข้ามาเพิ่ม
เป็นที่อะไร
การทักทายของเขานะครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
แนะนำตัวดิ
สวัสดีครับ เราเป็นแขกรับเชิญนะครับ ก็ ไอ้บุญนะครับ ไอ้บุญเรียกไอ้บุญนะครับ เป็นแขก สมาชิกชมรม เอ่อ
ยาว
ชมรมนี้นะครับ
อ๋อ
ผมชอบเล่นเกมนะครับ
ยาว
อ๋อนึกว่าชอบ
โอ้กีตาร์
อ๋อชอบกีตาร์ <laughs>
เออชอบกีตาร์เล่นดีดกีตาร์ไง
<laughs> ครับผมนิดหนึ่ง
แต่ว่าพวกกูไปเร็วนะเว้ย
เฮ้ยแล้วกูล่ะ
speedrun เลยอะ
เออสกีต
ตายก็ช่างแม่งนะ
ว่ามึงฟังเสียงเกมด้วยนะ
แล้ว
ทำไมบอสโมเดลมันเป็นไข่ปกติอะ
รีบไป ก่อนที่ราชา Roblox มา
ห้องไหนอ่ะ
กล
รอรอประตู
อ้าว
รอไอ้บอสอะมันอยู่กุญแจอยู่ เอาทุกคน
คือโหมดเนี้ยมึงต้องรีบ
เสียบเลยเสียบเลย
โหมดนี้มึงต้อง
รีบเลยเหรอ
โหมดนี้มึงต้อง speedrun อย่างเดียวนะมึงเฮ้ยอายระวัง
เออเฮียอย่ามองอย่ามอง ตกใจหมดไอ้เหี้ย
คือโหมด คือโหมดนี้มึงต้องรีบก่อนที่ราชา Roblox จะมา
ใครซิปใส่กูใครซิปใส่กู
เออโอ้โหมันยังอยู่อีกโอ้โหโอ้โหครึ่งหลอด
เอ่อ
โอ้กูจะตายแล้วเลือดกูเหลือ
รัช
เข้าเข้าตู้เข้าตู้
นิดนึง
รัชมาทุกคน เข้าตู้เร็ว
โอ้โอ้โหกูจะตายแล้วบอส
เฮ้ยมันมืดอะมองไม่เห็น
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
เออประตูประตู อยู่มึงอะ
เอาเลยเสียบเลย
ไปเลย รีบไปรีบไป
โอ้ย มึงเปิดประตูห้องแล้วอายมันยังอยู่โอ้โห
เฮ้ย ระวัง
กูตาย
โอ้ ย
เอา โอ้ตายเกลี้ยงเลย
กล้องกูบักไอ้
ขอโทษขอโทษ
งั้น งั้นตัดเลยนะ โอเคนะครับทุกคน
เฮ้ย
โอ้
มึงเห็นกูอัพปะ
เห็น
โอเคนะครับทุกคน
สปีดแล้วแล้ว <laughs> โอ้โอ้โห โดนกัด กวนตีน
อะไรอะไฟดับเหรอ
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ครับปะ
ใช่ดิ ไปดิ ไปแอบกูอย่าแย่งตู้กู
เอา
ฮะ
ไอ้เหี้ย
เอาแอบด้วยเอาแอบด้วยกันเลยด้วย เออว่ะ ไอดีดีดี
เหรอ
มันแอบด้วยกันได้เมื่อกี้
อ๋ออ๋อ
เอามาเยอะ
ห่วย
มีเอ้ยมีตู้อยู่มีตู้อยู่มันสแกรี่
ไอ้เขาว่าโคตรกลัว
นี่มา
แรกแรกประตูตู้หนีบกู
ตูตูดดีบ
ตูตูด
ประตูตูด
เหี้ยอะไรของมัน
ตูตูด
โอ้กูไม่ดีเหรอวะ
ใช่
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
ระวังอายระวังอาย
น้องเขินน้องเขิน ว้ยกูพูด
ไม่ต้องเขินเอาไหนกุญแจ
ไหนกุญแจ
I found it เจอสี่ เจอเซ็ก เฮ้ยเชี่ยถอยถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เอาสลบก่อน เฮ้ยไอ้วาย
กูจะไม่ตายอ่ะ
เออกูตายนอกห้องเอาดีเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้วายไม่ ไอ้วายไม่สลบต่อหน้าต่อตากูเลย
โอ้ยเหี้ยโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
เหยียบเลเซอร์
กูผ่านมาได้แล้วแล้วกูก็เหยียบเลเซอร์โอ้ยเลือดกูเหลือตอนหนึ่ง
มึงโดนมันชนแต่มึงไม่ตายใช่ป่าวะ
เออแล้วกูก็ล้มไปประมาณกี่วิอะ
โดนสกีกัดไม่ไม่ได้ยิน
สองสามวิ
ไม่ได้ยินเสียงเอาเพิ่มเสียงแบบ
กูก็ วิ่งออกมาหน้าประตูห้องกูตายตรงหน้าบอสอะ
เออ เฮียจังเลย
แล้วตอนแรกกูรู้เป็นนี้แล้วกูไม่หันเด้งเลยกูตายแล้วอ่ะตายคาตู้
แต่ที่มันพีคก็คือกูเข้าตู้เดียวกับไอ้บอสได้อะโคตรแบบ
คือเอาสามคนเข้าไปแล้วปะ
ฮะเลยอะโคตรฮะเลย
อืม
ติ๊กดึงเอ๊บโอ้โห
เรียบร้อย
และตู้และตู้ข้างหน้าไม่มีอายพ่อมึง เซ็ก
โบนี่โตเฟรก
หลบไหมหลบไหม
ลบลบ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
ไปไป เฮ้ย บ่อยจังวะ ตรงไปเลย
อุ้ยอุ้ย โอ้โหไอ้ทำไมกูโง่เนี่ย
ปลากลัวสุดโหด
อ๋ออ๋อ
กูกะจังหวะไม่ถูกไอ้เหี้ย
อ๋อ
ว่าไม่ง ตายห่าไปแล้ว
สกีสองตัว มันเกิดสกีมันเกิดทะลุอยู่ในหัวใครมึงเลยมึง อ๋อเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย
ดูไอ้วายเดี๋ยวแม่งนอนจมกองระบาย
นอนจมกองขี้อยู่
เออ
ไปเลยไปเลย
บอส
ทันปะ ทันทันทัน
ไม่ไม่ทันกูไม่ทัน กูจะตาย
ไปมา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 
อันน่ะ
ทัน
บอสกูจะตายจริง
ไหน แต่อย่าเพิ่งแดกนี่คือนี่
เจียแล้ว
เดามาดิ
สีฟ้าดิ
สีเหลืองอะ สีเหลืองอะสีเหลือง
นั่นน่ะนะบูบู เอ้ย
เฮ้ย
ก็ก่อนจริงนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
หมอดูไหมเนี่ย
ผีหลอก
หน่อยดู
ผีหลอกไอ้เหี้ย
ผมชื่อบุญย่อ
<laughs>
มาโกโหดเกิน
โอ้ยอะเป็น
วิตามินแล้ว
เป็นลมไอ้เหี้ย
เสียเวลา
ไฟกราเพ
เออ โอ้ยโอ้ยแม่งโอ้ย
เจ็บปวด
หากุญแจอีก
ราชาโรบอก
ราชากระดอ
กูจะสามารถรอดไปได้หรือไม่ อัตมิกมาเลย
เด็กกูจะโดนตัดแล้วไอ้ โทรมากูตกใจว่าคอลเซ็นเตอร์ ยังอ่ะ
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 อ้าวทุกคน
เอาทุกคนเอาความคิดเดียวกัน
เออเออเออตาย
ฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาทุกคน โอ้นี่ไอ้
เรียบร้อย
ห่วย
Come on! Come on! Yes! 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 Okay, okay, come on. Oh! Yes! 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 Come on! Yes! Yes! Okay. Yes! Yes!
กู